โอเคนะครับผมก็สวัสดีด้วยแล้วกลับมาในรายการของ Dokkan Let's Talk กันอีกแล้วนะฮะ นะก็อันนี้คือมา ผมจะมาทำการพูดเกี่ยวกับกิจกรรมที่จะมาถึงในเซิร์ฟ2เซิร์ฟนะครับระหว่าง ในเกมนี้นะระหว่าง2เซิร์ฟเลยเซิร์ฟ GB กับเซิร์ฟ Japan นะเป็นกิจกรรมที่ใหญ่มากๆเรียกได้ว่าใหญ่กว่า5ปีด้วยซ้ำนะครับเพราะว่ากิจกรรมมันแบบมันไฮอ่ะสำหรับ2เซิร์ฟนะครับมันจะไม่มีใครรู้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นนะเพราะว่าเป็นกิจกรรมร่วมกัน2เซิร์ฟมันไม่เหมือนพวก5ปีหรือกิจกรรมฉลองตามปีที่แบบเซิร์ฟ Japan จะได้ก่อนเสมอแล้วเซิร์ฟ GB ก็ต้องมาได้ทีหลังแล้วก็รู้หมดแล้วใช่ไหมล่ะว่ามีอะไรมาใหม่บ้างนั่นแหละแต่ว่าเนี้ยมันไม่ใช่ไง ไอกิจกรรมที่แบบกิจกรรมฉลองต่างๆนะฉลอง150ล้าน M 250ล้าน M 200ล้าน M หรือ300ล้าน M อะไรเงี้ยมันจะเป็นอะไรที่ไฮมากกว่าช่วงเฉลิมฉลองปีอีกแล้วก็เป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างจะใหญ่มากๆใหญ่พอสเกลกับพลังแบบสเกลก็เคียงกับการฉลองตามปีนะผมว่ามันใหญ่ขนาดนั้นเลย ซึ่งมันจะถึงแล้วนะครับในอีกไม่ช้านี้นะเห็นได้ข่าวว่าอีก ประมาณสิ้นเดือนก็เจอแล้วมั้งเดี๋ยววันนี้มีวีจัมมาอีกนะใช่ไหมเหมือนจะวันนี้มีวีจัม ข่าวสารมาว่าจะมีอะไรใหม่สำหรับเกมของโดคังภายในเดือนนี้หรือยังไงภายในเดือนหน้าสิ ตอนนี้ก็คือวีจัมที่เขาออกมาแล้วครับออกมาแบบคร่าวๆนะอันนี้ผมมาอัดตอนผมตื่นมาอีกทีนึงหลังจากอัดคลิปนี้เสร็จนะครับก็มันจะมีวีจัมที่เกี่ยวกับฉลองของ350ล้าน M นะครับมาเป็นอะไรสั้นๆนะไม่ได้บอกอะไรถึงตัวละครใหม่มากรู้สึกเขาจะปิดไว้ก่อนหรือแบบยังไม่ได้ออกมาอะไรมากมายยังไม่โชว์ตัวละครชูโรงในกิจกรรมใหญ่ครั้งนี้ ตัวฟรีตัวใหม่นะครับ2ตัวก็คือจะเป็นซาตานกับโกคูนะซึ่งเหมือนจะเป็นการแข่งกันระหว่าง2เซิร์ฟเหมือนเดิมแหละเซิร์ฟจะแบ่งเซิร์ฟ GB ก็ใครชนะก็ได้เซิร์ฟก็ได้ของโกคูไปใครแพ้ก็ได้ซาตานไปอะไรทำนองนี้น่าจะใช่ นะครับแล้วก็เป็นด่านของ Majinbuu story event ใหม่แล้วก็มี free to play 2ตัวนะครับ นั่นแหละอันนี้ไม่รู้ว่า free to play 2ตัวนี่คือเหมือนอันที่แล้วหรือเปล่าอันที่แล้วหรือเปล่าอันนี้แต่น่าจะเป็นด่าน story event ใหม่นะครับแล้วก็ตัวฟรี2ตัวก็คือเป็นโกคูกับเฮอร์คิวที่เป็นของรางวัลแจกในการแข่งขันกันนะครับแล้วก็จะเป็นแคมเปญครับระหว่างเซิร์ฟ2เซิร์ฟนะครับ GB กับ Global เนี่ยแข่งกันนะฮะแล้วก็ มีเพชร100เพชรเนี่ย เป็นของรางวัลอันนี้ไม่รู้ว่ามันยังไงอันนี้ผมไม่เคยเจอนะคือแบบแข่งกัน2เซิร์ฟแล้วก็ได้เพชรเป็น100เม็ดอย่างเงี้ยเพชร100เม็ดนี่เยอะมากเลยนะน่าสนใจแล้วก็เป็น LR Hercule นะครับ LR Hercule สีเขียวนะ LR Mr. Satan เนี่ยได้ EZA เรียบร้อยแล้ว Extreme Z Awaken ก็อยู่ในช่วงของ Majinbuu เลยเนาะก็ได้ EZA ไปนะครับมันเพิ่งมีนั่นมาไงไอ้ Legendary Campaign มาแล้วก็จะได้ EZA ในช่วงกิจกรรม310ล้านเลยนะครับซึ่งก็น่าสนใจนะเพราะตัวมันเก่ามากแล้วแหละแล้วมันก็เป็นตัวละครที่แบบ
ทำอะไรไม่ได้นอกจากอยู่ในคลังแล้วมันได้ ECF อีกก็น่าจะสนใจเหมือนกันอันนี้น่าจะเก่งขึ้นมาหลายเท่าเผลอๆนี่อาจจะเป็นตัวละครอีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างจะดีสำหรับสายฟรีเลยก็ว่าได้อันนี้ต้องรอชมแล้วก็เดาอะไรไม่ได้นะครับโอเคไปต่อที่คลิปกันต่อของเรากันต่อเลยอันนี้ผมมาพูดทีหลังนะฮะ
นั่นแหละผมว่าเราลุ้นได้เลยสำหรับวันนี้ วันนี้คือวันที่เท่าไหร่ผมดูกันนะ18 สิงหานะเราลุ้นได้เลยวันนี้นะครับแต่ผมอัพคลิปไม่รู้ว่าจะอัพวันไหนเพราะว่าต้องไปใช้เวลาในการตัดอีกไม่รู้ว่านานหรือเปล่านะครับนั่นแหละแต่ว่าก็จะพยายามตัดแล้วกันนะก็นั่นแหละนะครับวันนี้ผมจะมาเข้าเรื่องแล้วกันก็คือจะมาพูดถึง กิจกรรมใหม่แหละ350ล้าน M นะครับว่ามีอะไรใหม่บ้างควรจะเป็นอะไรอะไรยังไงนะครับจะมีอะไรมาจะอะไรยังไงแบบสายมโนส่วนใหญ่นะฮะมโนส่วนใหญ่เลยมโนธรรมไม่ใช่นะนั่นแหละนะครับก็กิจกรรมใหญ่นะเป็นการที่ใหญ่ใช้ได้ใหญ่แบบ ไม่ใช่เล่นๆอ่ะ ของจริงอ่ะนะ2เซิร์ฟมัน co-op กัน2เซิร์ฟเลยนะฮะก็เราลุ้นกันนะแล้วตอนนี้คือ ทาง Official นี่เขาปล่อยตัวอย่างมานะเป็นปล่อยตัวอย่างเป็นรูปของไข่ของจอมันบู ไข่ของจอมมาจินบูนะครับที่บาบิดี้มัน รู้สึกมันสร้างหรือสักอย่างที่เป็นบาบิดี้มันเอาพลังมาใส่ในไข่ผมจำไม่ได้แล้วเป็นไข่ของจอมันบูอ่ะของมาจินบูก็การันตีว่า จะอยู่ในธีมของมาจินบูซาก้าแน่นอนสำหรับกิจกรรม350ล้าน M นะครับเพราะว่าถ้าเราสังเกตเนี่ยตั้งแต่250ล้านใช่ไหมไล่ไปยัง300ล้านก็ไล่ตั้งแต่ภาคฟิเซอร์ซาก้าก็คือ250ล้านเนี่ยฟิเซอร์ซาก้านะครับ แล้วก็300ล้าน M ก็เป็นเซลซาก้าซึ่งโอกาสเนี่ยเป็นไปได้สูงมากที่350ล้าน M จะเป็นของภาคมาจินบูซาก้านะแต่ผมงงว่าทำไมภาคแซดซาก้าภาคไซยาซาก้ามันไม่มาวะ <laughs> นะเผลอๆนี่อาจจะไปตอน450ล้านเอ้ย400ล้าน M งี้ป่ะภาค Vegeta กับภาคโกคูภาคแรกอ่ะที่เป็นภาคไซยาซาก้า <laughs> นั่นแหละผมก็อยากให้มันมาเหมือนกันแต่คงไม่น่าใช่นะ นั่นแหละนะครับ ก็คงจะเป็นธีมของมาจินบูซาก้าแทบจะการันตีเลยนะผมว่าแทบจะการันตีแน่นอน เพราะว่า Official ก็ปล่อยมาแล้วหลายๆอย่างมันก็บอกมาแล้วว่ามันต้องเป็นมาจินบูซาก้าธีมซึ่งผมว่าแน่นอนต้องใช่แน่ๆต้องใช่แน่ๆถ้าไม่ใช่นี่กู เลิกเล่นแน่น่ะจริงๆกูเลิกเล่นเลยอ่ะ <laughs> เพราะว่า Gohan ตัวใหม่ก็ปูมาใช่ไหมเซิร์ช Japan ก็มี Gohan มาใหม่ของมาจินบูซาก้า Ultimate Gohan ก็มาแล้วนะมันมาหลายตัวมากนะครับตัวฟรีในมาจินบูซาก้ามีเยอะแล้วนะฮะเดี๋ยวเซิร์ชจีบีก็จะเพิ่มเข้ามาอีเวนต์ใหม่มาอีกนั่นแหละนะครับซึ่ง มันเป็นรูปตัวอย่างของไข่มาจินบูมานะฮะมาจินบูนะฮะซึ่งแน่นอนครับว่า กิจกรรม 250 ล้าน M เนี่ยเป็นกิจกรรมที่ใหญ่ใช่ไหมมันก็จะมีกาชาใหม่มาอยู่แล้วเป็นกาชาใหม่ซึ่งกาชาใหม่ของกิจกรรมอย่างเงี้ยมันส่วนใหญ่จะเป็นแยกเป็นตู้ตัวดีกับตัวดีกับตัวร้ายนะครับซึ่งแน่นอนนะผมตัวดีเนี่ยคือเป็นพวกของ
ตัวดีตัวร้ายคือพูดตัวร้ายก็เหมือนกันว่าก็จะพูดทำไมนะแต่ตัวร้ายนี่คือผมแทบจะการันตีว่าต้องเป็นของตัวละครพวกบูแน่นอนเพราะว่าคงเป็นตัวอื่นไม่ได้เพราะเป็นมาจินบูซาก้าใช่ไหมล่ะจะเป็นตัวร้ายตัวอื่นก็คงไม่ได้คงเป็นพวกบูอ่ะบูฮังบูเด็กหรือเป็นพวกบูอ่ะผมว่าหรือไม่แน่อาจจะเป็นบาร์บี้ดี้หรือยังไงถ้าเป็นบาร์บี้ดี้นี่กูเลิกเล่น <laughs> นะบาร์บี้ดี้คือผมว่าเขาคงน่าจะขายไม่ได้แต่ถ้าจะทำก็ทำได้นะแบบ LR บาร์บี้ดี้อะไรเงี้ยเหรอแล้วก็แบบเอเชียเป็นบูหรือไงไม่น่าใช่ผมว่าโอกาสน้อยแต่ว่าก็มีสิทธิ์ที่จะได้เป็นตัวละครตัวใหม่เพราะว่า บาร์บี้ดี้เนี่ยตัวละครตีดีไม่มีนะมีแต่ร่าง SR SR ไม่มีเลยอ่ะมีแต่ร่าง SR ก็อาจจะเป็นตัวข้างตู้ของตู้ใหม่อะไรอย่างงี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนั่นแหละจะเป็น LR ของ Top Legendary Summon ใน part 2อะไรอย่างงี้น่าสนใจ นะฮะค่อยมาว่ากันนะครับก็นั่นแหละ ผมว่าตู้เนี่ย ตู้ของมาจินบูเนี่ย นะก็ไม่ใช่มาจินบูตู้ตัวร้ายสิ ตัวเกมยังไม่ปล่อยมาเลยบอกมาตู้มาจินบูมาแล้วตู้ตัวร้ายนะครับก็จะเป็นธีมของพวกมาจินบูแหละนะก็จะแยกเป็นตู้ตัวร้ายก็คือตัวร้ายหมดเลยก็คงจะเป็นพวกตัวร้ายเก่งๆนะที่ คือกาชาอย่างเงี้ยมันจะมา2เซิร์ฟใช่ไหมคือแน่นอนว่าเซิร์ฟ Japan กับเซิร์ฟ GB จะไม่เหมือนกันอยู่แล้วสำหรับกาชานะครับเหมือนพวกกาชาฉลองครั้งที่แล้วอ่ะ300ล้าน M ก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับ2เซิร์ฟไม่เหมือนกันเพราะว่ามันมีความแตกแยกระหว่างเวลามันอยู่ไงระหว่างเวลาตัวละครใหม่กับตัวละครเก่ามันวนมันอยู่ก็เลยมันแน่นอนว่ามันต้องแบบไม่เหมือนกันอยู่แล้วสำหรับกาชาในการเปิดนะครับมันจะไม่เหมือนกันนะฮะซึ่ง ถ้าตามเซิร์ฟ GB เนี่ยก็จะเป็นพวกตัวละครแบบ อะไรวนมาจะอะไรวนมาดีว่าคูลเลอร์น่ามีโอกาสวนมาเยอะมากๆคูลเลอร์แดงเนี่ยมีโอกาสวนมาแน่นอน พวกตัวละครแบบตัวร้าย top ๆหน่อยน่าจะวนมาผมเชื่ออย่างนั้นนะอาจจะดีกว่าตู้5ปีก็ได้อันนี้ไม่รู้เหมือนกันต้องรอชมนะครับแต่ผมว่าเขาน่าจะใส่พวกตัวละครเก่าๆมานะอย่างเช่นแบบตัว ECA หรือว่าตัวที่ได้ ECA ในอนาคตอย่างเช่นแบบนิวก็อตลีอย่างเงี้ยผมว่าบูอ่ะบูม่วงมาแน่นอนคิดบูม่วงมาแน่ๆเพราะว่าตัวเก่ามันก็ไม่ได้วนมานานใช่ไหมไม่ได้วนมานานมากแล้วก็อนาคตจะได้ ECA ไปอีกผมว่ามันต้องวนมาแน่นอนทั้งตู้เซิร์ฟ Japan และตู้เซิร์ฟ GB มาแน่ๆผมเชื่ออย่างนั้น บูเด็กคิดแต่สีม่วง1ตัวแล้วผมเชื่ออย่างนั้นนะฮะไอ้พวกตัวร้ายทั้งหลายแหล่นะครับเผลอๆนี่อาจจะวนอะไรมาอีกอะ โบลี่อาจจะวนอีกไหมไม่น่าวนโบลี่มันวนมันเพิ่งผ่านตู้5ปีจะวนมาก็ยังไงอยู่นะ <laughs> บูแดงก็ไม่น่านะบูแดงอาจจะไม่น่าบูฮังเหรอบูฮังม่วงก็น่ามานะแต่ตัวมันจะเก่าเกินไปหรือเปล่านะฮะไม่รู้เหมือนกันอันนี้นะครับนั่นแหละผมเชื่อว่าตู้ของตัวร้ายจะเป็นพวกมาจินบูนะฮะมาจิน LR บูเด็กอย่างเงี้ย บูเด็กผมว่า R บูเด็กมีโอกาสเป็นไปได้สูงสุดโอกาส LR บูเด็กเนี่ยน่าจะ เป็นไปได้เพราะบูเด็กตัวละครดีๆแบบ มันก็มีนะบูเด็กตัวละครดีๆแต่ว่ามันเป็นตัวเก่าหมดเลยแล้วก็ไม่ค่อยได้เก่งกาจอะไรเท่าตัวละครในสมัยนี้เท่าไหร่นะบูเด็กก็มีกี่ตัวบูเด็กที่แบบใช้งานได้ก็มีบูเด็ก
บูเด็กม่วงเหรอบูเด็กม่วงตัวคังเฟสนะครับก็ตีแรงแต่ว่าก็ไม่ได้ใช้งานได้ในปัจจุบันเพราะว่ามันตัวเก่าแล้ว EZA ก็รออีกนานนะครับแล้วก็บูคิด EZA สีเหลืองอีกบูเด็ก EZA สีเหลืองก็เป็นตัว support ไม่ได้เป็นตัว damage หรือว่าตัวอะไรที่แบบคอยทำเกมขนาดนั้นแค่ support เฉยๆนะครับซึ่งผมว่าการที่จะเอาบูเด็กมาเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเป็นความคิดที่ดีนะเพราะว่ามันน่าสนใจมากและบูเด็กไอแอนิเมชัน SAD ก็ไม่มีนะมีแต่แอนิเมชันอะไรก็ไม่รู้ก็หลงปงมากเลย <laughs> ถ้าเขาแบบทำแอนิเมชันสำหรับบูเด็กมานี่คือใครชอบบูเด็กน่าจะเสียตังค์แน่นอนน่าจะตีตลาดได้อยู่ตีตลาดไอ้ใช่ครับตีตลาด <laughs> นั่นแหละน่าจะได้อยู่นะผมว่างั้นนะบูเด็กมาก็น่าจะสนใจน่าสนใจผมก็ว่าน่าสนใจดีนะบูเด็กเนี่ยมันจะได้ไม่ต้องมาซ้ำกับบูฮังหรืออะไรเงี้ยผมว่ามันซ้ำไปบูฮังมาอีกแล้วเหรออะไรเงี้ยไม่เอาเพราะว่าบูแดงก็เปลี่ยนร่างเป็นบูฮังได้หรือว่าบูฮังม่วงก็มีแล้ว EZA ก็มีแล้วอะไรเงี้ยไม่น่าเอาเท่าไหร่ผมว่าบูฮังมา อาจจะเป็นบูเด็ก นั่นแหละนะส่วนตู้ตัวดี ตู้ตัวดีนี่คือมีหลายตัวมากที่น่าสนใจเป็นตัวตู้หลักนะตู้ตัวดีเนี่ยมันหลายตัวมากเลยน่าสนใจมากนะฮะแต่ที่ผมแน่ใจแบบยืนหนึ่งสำหรับผมนะสำหรับที่ผมคิดมานะอันนี้คือมีหลายคนที่คิดกันว่าจะเป็นตัวละครตัวอื่นอะไรอย่างนี้นะมีหลายคอนเซ็ปต์เหมือนกันนะฮะก็เป็นเท่าที่ผมคิดนะ เอาที่แบบผมคิดที่น่าจะเป็นไปได้สูงสุดสำหรับความคิดของผมก็คือ น่าจะเป็น เบจิโต้ <laughs> เบจิโต้เหรอเบจิโต้กับบูเด็กมันคงไม่น่าเข้ากันนะ ถ้าจะเข้ากันก็เป็นพวกโกคู3หรือโกคูสปิริตบอมนะครับ มันน่าจะเข้ากันกว่าผมว่าถ้าเป็นโกคูมีโอกาสมากมากเข้ากันมากกว่า แต่ถ้าเบจิโต้จะมาก็ต้องมาคู่กับบูฮังอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะว่าเขาเวลาจัดตู้คังเฟสอย่างเงี้ยจัดตู้ตัวดีกับตัวร้ายเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันเว้ยเอ้ยมันจะเหมือนกันมันจะจัดให้มันเข้ากับตัวเดียวกันในการต่อสู้นะเหมือนแบบ fight เนี่ย fight ของอย่างเช่นผมอันนี้ผมยกตัวอย่างนะอย่างเช่น fight ของจิเรนกับโกคู ก็จะจัดเป็นตู้ตัวดีตัวร้ายแยกกันตู้ตัวดีก็เป็นตู้ของ UI ตัวร้ายก็เป็นของจิเรนอะไรเงี้ยนะฮะหรือจะเป็นแบบ อย่างเช่น อย่างปีที่แล้วไงตู้ของ Gohan กับเซลก็เป็นแยกกันตัวดีตัวร้ายระหว่าง fight หรือระหว่าง fight ของเซล fight แบบ fight ใหญ่ๆอ่ะ fight เซลกับ fight Gohan fight สองอะไรเงี้ยนั่นแหละผมเชื่อว่าถ้าเขาจะจัด Majinbuu Saga มาก็มีอยู่2 fight ใช่ไหม fight ของบูฮังกับเบจิโต้หรือว่า fight กับมาจินบูซะเอ้ย fight ของบูเด็กกับโกคู3หรือว่า Vegeta ที่มันร่วมมือต่อสู้นะนั่นแหละแล้วก็ปิดฉากด้วย บอลเกงกิของโกคูอะไรเงี้ยน่าสนใจ ผมว่าโอกาสที่จะเป็นโกคู กับบูเด็กสูงกว่าเบจิโต้นะ แต่ถามว่าเบจิโต้มีโอกาสมันก็มีนะเบจิโต้กับบูฮังก็มีโอกาสเหมือนกันเพราะว่าบูฮังเก่งๆเนี่ยคือไม่มีนะ บูฮังที่เก่งมากๆแบบว่าขนาดที่แบบต้องว้าวไม่ค่อยมีนะครับ บูฮังที่แบบเก่งๆไม่มีนะ EZA มันก็โอเคแหละแต่ก็ไม่ได้เก่งกาจขนาดนั้นนะครับ ก็น่าสนใจเบจิโต้ก็คือเป็นเบจิโต้ลูกเล่นแบบแนวเปลี่ยนร่างนะแนวเปลี่ยนร่างตั้งแต่ผมดำไปผมทองเป็นซูเปอร์เบจิโต้เนี่ยก็น่าสนใจเพราะว่ามันขายได้ไงเบจิโต้อะมันเป็นตัวตลาดอะตัวทำเงินน่ะเบจิโต้เลยนะเว้ย ทำมากี่ด่านกี่รอบแล้วอะเบจิโต้ทำเกมทำเงินมาให้เกมกี่รอบแล้วอะเบจิโต้3ปีเบจิโต้ซูเปอร์เบจิโต้สีฟ้าตัวเก่ากึก เบจิโต้5ปีเบจิโต้เบจิโต้ทุกเบจิโต้อะเกมเนี้ยนะเกมเบจิโต้เลยก็ว่าได้ Dokkanbattle เบจิโต้นะครับนั่นแหละเบจิโต้โกเจต้าคือตัวทำเกมแน่นอนนะครับซึ่งมีโอกาสสูงมากๆนะฮะแต่ก็ไม่ชัวร์ 100% ไงมันก็เป็นโอกาสนะเนาะก็เป็นความคิดของผมเท่านั้นนะครับเบจิโต้เปลี่ยนร่างแต่มันจะซ้ำกับตัวดำตัวดำ <laughs> ตัวผมดำตัวดำบ้าตัว5ปีตัวผมดำมันจะซ้ำกันเพราะผมดำมันเป็น5ปีด้วยไงนั่นแหละถ้าจะให้เปลี่ยนร่างก็จะซ้ำกัน แต่ไม่แน่ก็อาจจะเป็นร่างผมทองแต่เริ่มต้นเลยก็ได้นะแต่ก็จะซ้ำตัวอื่นอีกผมว่าน่าจะเป็นร่างผมดำไปก็เปลี่ยนเป็นร่างซูเปอร์เบจิโต้น่าจะเหมาะสุดแล้วนะผมดำเป็นซูเปอร์เบจิโต้น่าจะเหมาะสุดแล้วนะฮะนั่นแหละแล้วก็ผมหวังว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าอยากดูแอนิเมชันในแบบภาค Z ของซูเปอร์เบจิโต้ไงแอนิเมชันภาค Z ตอนแปลงร่างเป็นซูเปอร์เบจิโต้ผมชอบมากอยากดูอยากเห็นมากเลยที่แบบว่านี่คือซูเปอร์เบจิโต้แล้วก็เปลี่ยนร่างโอ้โหเท่แน่นอนนะฮะแต่ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับหรือไม่เนี่ยก็อาจจะเป็น ตัวดีที่ผมพูดมาใช่ไหมก็เป็นโกคูไซยะ3นะครับ exchange เป็น Vegeta มาช่วยอะไรอย่างเงี้ยตอนชาร์จพลังใช่ไหมล่ะตอนที่ Vegeta มาช่วยให้โกคูชาร์จพลังอ่ะเพราะว่าโกคูมันเหนื่อยไงแล้วก็ชาร์จพลัง1นาทีเฮีย Vegeta โดนตบจะตายห่า1นาทีพ่อมึงตายสัตว์ <laughs> นั่นแหละหรือไม่อาจจะเป็นแบบยังไงโกคู Speed Bomb เลยก็ว่าได้หรือยังไงอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่ะ คือ Vegeta อาจจะเป็นตัวข้างตู้นะ Vegeta ที่มันโดนตบอะที่มันมาช่วยโกคูอะอาจจะเป็น Vegeta แบบ ข้างตู้หรือยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเป็นสายแท้งเพราะว่ามันตัวรับตีนไงมันเหมาะกับอนิเมะแล้วก็เหมาะกับเกมมาก นะฮะเป็นสายแท้งอะไรอย่างเงี้ยน่าสนใจนะฮะตัวข้างตู้ของตัวของตู้ของ310ล้าน M เป็นตัวข้างตู้อย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ตัวตู้หลักเป็นตัวของไซยะ3โกคู แล้วก็ใช้ active เป็นบอลปาบอลอะไรอย่างงี้ ไซยะ3โกคู active ปาบอลก็น่าสนใจนะ อาจจะเป็นไปได้นะครับ แต่ผมอยากให้มี Vegeta มาเกี่ยวด้วยอ่ะอย่างน้อยก็เป็นตัวข้างตู้ก็ได้มันน่าจะเหมาะมากกว่าเพราะมันเป็นเพื่อนร่วมรบในศึกนั้นเลยนะ ถ้าไม่มี Vegeta ก็ทำให้โกคูไม่ชนะนะครับผมว่านะนั่นแหละ นะฮะก็อาจจะเป็นอย่างนั้นไปไม่ได้เหมือนกันอันนี้นะครับน่าสนใจเหมือนกันนะ โกคูไซยะ3นะครับ ถ้าเป็นโกคูไซยะ3มาผมก็ยอมทุ่มทุนเปิดผมชอบไซยะ3นี่ไง ถ้ามาแล้วว่าจะเพชรไหนไปเปิดมันในชิบหายได้ไง ผมจะเปิดไซยะ3ให้ได้เลยผมชอบไซยะ3ถ้ามันมาจะดีมาก แต่ถ้าเป็นเบจิโต้มาผมก็เปิดเลยดีเพราะผมชอบทั้งคู่เลย <laughs> นั่นแหละไซยะ3โกคูปาบอล active เป็นร่างผมดำปาบอลนะครับ แล้วก็เป็นอาจจะเป็น LR ไซยะ3โกคูก็ได้หรือว่าเป็นผมไม่แน่ใจว่าเป็นร่าง TOR หรือเป็นร่าง LR นะแต่ว่า
เดี๋ยวนี้เกมมันไปไกลแล้วไง LR แบบง่ายๆแล้วทุกตัวมีทุกตัว LR มาบ่อยมาถี่มากผมว่าโอกาสสูงที่เป็น LR มากกว่า TUR เพราะว่าสมัยก่อนตั้งแต่สมัยมันยังเป็น TUR มันยังได้เป็นตัวหลักอยู่ไง LR ยังมีแบบนานๆมาทีแต่อันเนี้ย LR มันมาถี่มากนะตัวฉลอง350ล้านก็เป็น300ล้านก็เป็น LR ฮังเซลกับฮัง LR กับฮังกับไม่ใช่ฮัง LR กับเซล LR นั่นแหละ ก็อาจจะเป็น LR ไซยาสารกับ LR คิดบูก็ได้อะไรอย่างนี้มันจะได้ขายไม้ตายได้2ท่าไงขาย Active อีกก็น่าจะเหมาะน่าจะเป็น LR น่าจะใช่นะครับ หรือไม่เป็นตัว TUR อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันก็ต้องรอชมกันต่อไปนะครับส่วนตัวตู้ก็ คงประมาณพวกตัวดีก็เป็นอาจจะเป็นพวกยังไงไซยา3โกคูเนี่ยก็ลีกเนี่ยหรอ ก็มีสิทธิ์แต่คงไม่น่า มันก็ต้องเอามาคู่กับตู้ผู้คู่ปรับมาเนาะเอามาเป็นตัวเนวก็ลีกให้มันเท่ากันทั้ง2ตู้เลยต้องจัดให้มันคล้ายๆกันเท่าเทียมกันทั้ง2ตู้แบบ balance นะก็อาจจะมีนิวก็ลีกมาอย่างละตู้อะไรอย่างงี้นะแล้วก็ตัวนี่ตัวผู้นำสียุคเก่ามาอย่างละตู้อย่างเงี้ยบูฮังตัวลายใช่ไหมตู้ดีก็เป็นซูเปอร์เบจิโต้สีฟ้าอะไรเงี้ยก็น่าจะใช่นะเป็นเบจิโต้สีฟ้าตู้ดี บูฮังก็เป็นตู้บูฮังสีม่วงตู้ตัวร้ายนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ลีกก็เป็นบูคิดกับไซยา3แองเจิลอะไรอย่างงี้แล้วก็เป็นตัวคังเฟสสมัยใหม่ว่านไป แล้วก็ไปถึงตัวละครตัวใหม่ของตู้ตัวชูโรงอะไรอย่างงี้นะผมไม่รู้ว่า มันจะมีตัวละครตัวไหนมาบ้างแต่ผมจะทำเป็นรูปภาพแปะไว้แล้วกันว่าตัวละครตัวไหนเนี่ยมีสิทธิ์โอกาสที่จะมาสำหรับความคิดเห็นของผมนะผมคิดไปอยู่นั่นแหละนะก็นั่นแหละครับสำหรับ LR บ้างเลยสำหรับกิจกรรม350ล้านที่มาถึงนะครับผมอันนี้ก็เดากันเล่นๆแล้วกันอันนี้นะครับก็กิจกรรมมันจะมีเยอะเหมือนกันกิจกรรมไม่ใช่มีแค่นี้นะมันไม่ได้มีแค่กาชาแน่ๆแล้วแหละมีอะไรหลายอย่างแน่นอนกิจกรรมอีเวนต์ใหม่ ด่านใหม่ด่านฟาร์มตัวละครฟรีตัวละครฟรีแนวใหม่ตัวละครฟรีเปลี่ยนร่างโอ้โหน่าสนใจมากกิจกรรมมันมาต่อกันมากเลยเซิร์ฟ GB เราคึกคักกันมากช่วงนี้นะฮะหลังจากที่อดกั้นอดกันเหงากันมานานนับปีนับพันปีนะฮะแบบกิจกรรมมาเซิร์ฟ GB มาแป๊บเดียวมึงหายไปแล้วนะฮะแล้วนี้แม่งมาติดต่อกันเอาหนำใจไปเลย3กิจกรรมนะ5ปีเสร็จเคฟ้าต่อเสร็จ310ล้าน M ต่อโอ้โหเพชรกูละครับลุงบันเพชรกูละครับนั่นแหละครับผมเพชรกูหมดแล้วครับผมนั่นแหละนะก็จะมีกิจกรรมใหญ่ๆมานะครับอย่างแน่ๆคือ1เลยคือตั๋วฟรีทดแทนความเกลือของเรานะครับอย่างแน่นอนนะครับผมเพราะว่ากิจกรรมฉลองการดาวน์โหลดเนี่ย พวกกิจกรรมที่มันมีมาเนี่ยมันจะทำการทดแทนเพชรที่เราเสียไปเนี่ย50เม็ดต่อ1ตั๋ว ซึ่งตั๋วเนี่ยเอามาเปิดในกาชาได้ก็คือจะเป็นกาชาตัวละครของเฟสทั้งหมดที่มีมาในเกมในปัจจุบันอะไรเงี้ยมารวมกันเอามารวมแบบเอา มารวมกันอ่ะเอามายำกันอ่ะเอาตัวละครเฟสมายำกันแล้วก็มาเปิดให้ได้สุ่มกันอะไรอย่างงี้แจกตั๋วฟรี ตามเพชรที่เราเสียไปยิ่งเยอะยิ่งได้เยอะอะไรอย่างนี้ยิ่งเปิดยิ่งได้เยอะยิ่งเติมเยอะยิ่งได้เยอะนะครับก็จะเหมือนเดิมทุกปีนะครับมันเป็นอย่างนี้เหมือนเดิมทุกปีเลยถ้าใครเพิ่งเล่นหน่อยน่าจะยังไม่รู้นะครับถ้าใครเป็นผู้เล่นใหม่นะนั่นแหละมันจะเป็นอย่างนี้ทุกปีก็คือเพชรที่เสียไปเนี่ย50เม็ดต่อ1ใบนะครับนะซึ่ง มันก็เป็นอะไรที่ดีนะเป็นการทดแทนที่ดีมากนะครับ อันนี้แต่ถ้าใครเล่นใหม่เนี่ยอาจจะมีตั๋วน้อยแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่ามันนับตั้งแต่ปีตั้งแต่กิจกรรม300ล้าน M นะนั่นแหละใช่นะครับนั่นแหละใช่ครับ50เมตรต่อ1ใบ ถ้านับจริงๆอันนี้ผมตีความให้นะ ก็คือน่าจะได้ประมาณหลักร้อยกันทุกคนมั้งถ้าแบบฟาร์มมาตั้งแต่300ล้าน M นะแบบฟาร์มมาทุกเพชรทุกเม็ดเนี่ยไม่พลาดอ่ะ อาจจะได้100ใบ การันตี100ใบเพราะตอน300ล้าน M เนี่ยผมก็ได้มา100ใบนะครับได้มา100ใบเลยนะเพราะว่าผมเป็นสายฟรีแบบไม่เติมสักบาทอะตอนนั้นเนี่ยยังไม่ได้เติมตอนนั้นยังไม่ได้เติมนะยังไม่ได้เติมเลยนะแล้วได้มา300ใบเอ้ย300ใบบ้าอะไร100ใบนะคือถือเป็นจำนวนที่เยอะนะครับ100ใบเนี่ยอย่าลืมนะครับว่า50เม็ดต่อ1ใบแล้วมันได้มา100ใบเนี่ยสำหรับสายฟรีนี่คือต้องเสียเพชรประมาณหลักพันได้เลยนะผมว่านะมันเยอะนะเว้ย เปิดทีฟรี100ใบอ่ะนะฮะเปิดทีฟรี100ใบ100ตัวเลยอ่ะมันดีมากนะครับก็ต้องรอชมกันว่าจะได้กี่ใบ น่าจะถึงหลักร้อยแหละผมว่าผมเชื่ออย่างนั้นนะเพราะว่า5ปีก็แจกมาเยอะแล้วอ่ะเป็นพันเม็ดแล้ว5ปีอ่ะ เกือบพันเม็ดอ่ะ800กว่าเม็ดได้แล้วก็กิจกรรมอื่นๆรวมอีกไม่ต้องพูดถึงนะครับนั่นแหละนะฮะก็แน่นอนครับตั๋วฟรีทดแทนความเกลือ กาชาฉลอง350ล้าน M นะครับกาชาตู้ตัวดีตัวร้ายที่ผมพูดไปเมื่อกี้แหละนะฮะแล้วก็เป็น พวกด่านใหม่ๆนะครับด่านจะเป็นด่าน Infinite Dragon Series ด่านใหม่ก็ได้อันนี้น่าจะเป็นไปได้สูงสุดเพราะว่า น่าจะเป็นไปได้มากๆเลยเพราะว่า มันด่านมันจะรีอีก2วันไงผมเห็นมันอยู่มันจะทำการปรับปรุงหรือสักอย่างอีก2วันไม่รู้ว่ามันเกี่ยวหรือเปล่านะแต่น่าจะเป็นไปได้มันน่าจะมาได้ซ้ำแหละผมว่าแบบมาเป็นตีของมาจินบูซาก้าเป็นด่านอะไรเงี้ยก็น่าจะยากน่าสนใจมาก แน่นอนอยู่แล้วนะครับเป็นด่านมาจินบูซาก้าอะไรเงี้ยน่าจะสนุกแน่นอนอยู่แล้วก็เลยน่าจะเป็นโอกาสเป็นไปได้สูงสุดผมว่ามีโอกาสเป็นไปได้เยอะมากเลยนะแล้วก็เป็นพวก LR Top LR ใหม่เงี้ยที่มันจะมาตอน part 2เนี่ย LR Top Legendary Summon อย่างเงี้ยอาจจะเป็น LR อะไรอะ LR Vegito โอ้โหเฮียชิบหายถ้ามันมาหมดเลยอย่างเงี้ยทำไงวะเนี่ย LR ชิบหายแล้วไงLR Top Legendary Summon นี่ก็น่าจะโอ้โหตายแล้วไงมากันไม่หยุดยั้งแล้วชิบหายแล้วคิดดีๆแล้วก็แบบ มึงจะมาจริงเหรอวะ LR ใหม่อ่ะพักก่อนก็ได้นะ เป็นพวกด่านใหม่ๆอ่ะเนาะมันก็เป็นอะไรกิจกรรมตามปีอ่ะ กิจกรรมแบบใหญ่ๆตามปีอันนี้คือกิจกรรมใหญ่นะเว้ย1ปีแบบมีแค่หนเดียวอ่ะกิจกรรมใหญ่นะแบบมีคลิปโปรโมทได้เลยผมว่ามันจะเหมือนพวก300ล้าน M ที่มีคลิปโปรโมทของเซลล์มาใช่ไหมล่ะอันนี้ก็เป็นคลิปโปรโมทของพวกมาจินบูซาก้ามาแทนน่าจะใช่ เพราะมันแบบเป็นสเกลเดียวกันกับพวกฉลองตามปีที่ผมเคยพูดไปอะไรมันคือสเกลเดียวกันเลยกิจกรรมอันเนี้ยสเกลเดียวกันเลยการดาวน์โหลดกับการเฉลิมฉลองการดาวน์โหลดกับการเฉลิมฉลองการครบรอบปีเนี่ยมันสเกลเดียวกันเลยนั่นแหละนะครับมันต้องใหญ่ระดับหนึ่งอ่ะใหญ่จัดๆอ่ะและกูเพิ่งจบ5ปีไปแล้วเอาไงต่ออ่ะ สวยดิเฮีย นั่นแหละนะครับมันต้องใหญ่แน่นอนนะฮะรอชมกันได้เลยนะรอไฮกันได้เลยขอให้ทุกคนโชคดีด้วยกันนะครับก็อีกไม่กี่วันผมว่าจะมีการเค้าดาวเกิดขึ้นนะครับแล้วก็จะเริ่มกิจกรรมในเดือนหน้าเลยก็ว่าได้ นะครับนั่นแหละนะ ก็โอเค ผมว่าคงจบแล้วสำหรับคลิปนี้น่าจะจุใจหรือเปล่าถ้าใครคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์ไว้ได้นะครับคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับกิจกรรมที่จะมาถึงมโนกันว่ายังไงอะไรยังไงคิดเห็นยังไงนะครับหรือว่าจะเม้นอะไรก็ว่าไปนะไม่ว่ากันนะครับนั่นแหละวันนี้ก็คือคลิปที่ผมมาทำในวันนี้นะในการบ่นครั้งนี้ก็ประมาณนี้นะครับไม่น่าพ้น Majinbuu Saga Theme ถ้าไม่ใช่ก็หน้าแตกกันไปนะครับเผลอๆนี่กูโกรธด้วยนะถ้าไม่ใช่อ่ะกูโกรธแน่นอนมึงใบ้ไข่มาจินบูมาขนาดนี้ถ้าไม่ใช่นะ ไอ้ห่าใช่แหละนะครับใช่แน่นอนผมการันตีได้เลยใช่แน่นอนการันตีโดยจานบอลนะครับผมนั่นแหละนะ ก็แน่นอนครับผมก็รอชมได้สำหรับกิจกรรม 350ล้าน M ใหญ่แน่นอนเชื่อผมนะครับนั่นแหละแต่คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ผมก็ต้องไปแล้วนะก็อยากให้ทำคลิปอะไรก็สามารถบอกมาได้เลยคลิปนี้ผมก็ไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก็สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บาย ยอดชา